วัดวาอาราม หนึ่งมันต้องมีพระ สองมันต้องมีอุบาสกอุบาสิกา เวียนเข้าเวียนออกในวัดวาอาราม มันถึงสิเป็นวัดได้ แม่นบ่ล่ะ ถ้าวัดบ่มีพระสงฆ์ บ่มีอุบาสกอุบาสิกาเวียนเข้าเวียนออก มันก็เป็นวัดบ่ได้ มันก็เป็นได้แค่ในนามคำว่าวัด มันเป็นได้ส่ำนั้น มันเป็นได้ส่ำนั้น <coughs> การเฮ็ดการสร้างคือกัน เฮาเห็นหลายหม่อง โอ้ เฮ็ดใหญ่โต แต่ก็ถิ่มให้ฮ้างคือเก่า นี่ เป็นหยังยังถิ่มให้ฮ้าง หนึ่ง ผู้ครองวัดเฮ็ดโตบ่ดี เป็นตัวอย่างให้ญาติโยมบ่ได้ ก็อยู่บ่ได้ แม่นบ่ล่ะ สอง เรื่องเงินเรื่องทอง มันก็อยู่ประมาณนั้น มันเป็นอยู่ประมาณนั้นนะ ถ้าเฮาบ่อยากให้เรื่องเงินเรื่องทองเข้ามายุ่งในวัด ในกับพวกเจ้าอาวาสกับพระสงฆ์เฮา เฮาอย่าไปหา ให้โยมเขาเฮ็ดเอง ให้โยมเขาสร้างเอง นั่น เฮาก็บ่ได้ยุ่งแล้ว ในเรื่องเงินเรื่องปัจจัย <coughs> ถ้าไปหามาแล้วนี่มันจ่ม จ่ม มันก็บ่ถูก เพราะว่าเฮาบ่มีหน้าที่ที่เข้าไปหาปัจจัยแบบนั้นอยู่แล้ว เฮามีหน้าที่แค่เอาธรรมมาสอนจิตสอนใจเจ้าของเอง สอนจิตสอนใจเจ้าของ สอนจิตสอนใจเจ้าของให้มันเป็นพระ สอนจิตสอนใจเจ้าของให้มันเป็นคน สอนจิตสอนใจมันอยู่ใน